สวัสดีทักทายคอบอลเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลช่วงนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงฟุตบอลโลกในรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะครับและสำหรับรอบ แปด ทีมสุดท้ายนี้นะครับก็ทุกคู่น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์เจอกับอาร์เจนตินาแล้วก็โครเอเชียจะเจอกับบราซิลนะครับซึ่งสองคู่นี้นะครับถ้าทีมไหนชนะเนี่ยก็จะเข้าไปตัดเชือกเจอกันเองนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นอังกฤษนะครับเจอกับฝรั่งเศสแล้วก็โมร็อกโกมามืดนะครับจะเจอกับโปรตุเกสนะครับเช่นเดียวกันครับถ้าใครชนะในวันนี้ก็จะไปตัดเชือกกันในรอบรองชนะเลิศนะครับและสำหรับสองคู่ในวันนี้นะครับก็จะมีโครเอเชียนะครับจะเจอกับบราซิลแล้วก็เป็นเนเธอร์แลนด์เจอกับอาร์เจนตินาซึ่งทั้งสองคู่นี้เนี่ยผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากฝากให้ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับมาครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับก็จะเป็นตราหมากรุกทีมชาติโครเอเชียจะเจอกับทัพแซมบ้าทีมชาติบราซิลนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม Education City Stadium จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยก็จะถ่ายทอดสดทางช่องฟรีทีวีอย่างช่อง ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับสถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่สี่ครั้งเนี่ยซึ่งสี่ครั้งหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับโครเอเชียไม่เคยเอาชนะบราซิลได้เลยนะดีที่สุดของโครเอเชียก็เสมอกับบราซิลไปด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้า นะครับนอกนั้นสามเกมหลังสุดไม่ว่าจะเป็นปี สองพันหก ปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ปี สองพันสิบแปด เป็นบราซิลเอาชนะโครเอเชียได้ทั้งสามเกมหลังสุดเลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโครเอเชียเก็บชัยชนะมาได้สองนัดแล้วก็เสมอไปสามเกมโดยที่ห้าเกมหลังสุดของโครเอเชียนะครับโครเอเชียเนี่ยไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะเกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่โครเอเชียเสมอกับญี่ปุ่นมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งแล้วก็เป็นโครเอเชียนะครับยิงจุดโทษแม่นกว่านะนะครับทำให้โครเอเชียเนี่ยได้ผ่านเข้ามาในรอบแปดทีมนะครับซึ่งถ้านับแค่ฟอร์มในเฉพาะรายการฟุตบอลโลกนี้เนี่ยโครเอเชียลงเตะไปแล้วสี่นัดนะชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอไปสามเกมก็ถือว่าเป็นผลงานที่จะว่าดีก็ได้นะครับส่วนฝั่งบราซิลนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดในทุกรายการเลยนะบราซิลเก็บชัยชนะไปได้สี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่บราซิลเอาชนะเกาหลีใต้มาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งนะครับถ้ามองย้อนถึงภาพรวมของบราซิลเฉพาะในรายการฟุตบอลโลกนะครับในรายการฟุตบอลโลกบราซิลลงเล่นไปแล้วสี่นัดชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งผลงานของบราซิลในฟุตบอลโลกหนนี้เนี่ยถือว่า ทัพแซมบ้าบราซิลทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับและความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับเริ่มกันที่ฝั่งโครเอเชียภายใต้การคุมทีมของซลาตโกดาลิชนะครับ โครเอเชียก็ต้องเช็คความฟิตอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นโจซิฟสตานิซิชแนวรับจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็ต้องเช็คอยู่หนึ่งรายเพียงเท่านั้นโดยที่วันนี้ครับคาดว่าโครเอเชียจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นโดมินิกลิวาโควิชจะยืนเฝ้าเสาในวันนี้นะครับ นับสี่คนครับฝั่งขวาวันนี้คาดว่าจะเป็นโยซิปโยลาโนวิชฝั่งซ้ายก็จะใช้บอนนาโซซ่านะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟวันนี้ก็จะเป็นเดยันลอฟเรนจะลงเล่นคู่กับยอสโกกวาดิโอนะครับตรงกลางสามคนนะครับแน่นอนนะฮะก็จะเป็นมาเตโอโควาซิชมาเซโลโบโซวิชแล้วก็ลูก้าโมดริชนะครับส่วนสามในรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นอังเดคามาลิชบูโน่เพตโควิชแล้วก็อีวานเปเรซิชนะครับ ส่วนฝั่งทีมชาติบราซิลภายใต้การคุมทีมของตีเต้นะครับวันนี้บราซิลก็ยังคงประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆนะไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานโดกับอเล็กซ์เตเลสเนี่ยซึ่งสองรายนี้นะครับก็เป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายทั้งคู่เลยนะครับทำให้วันนี้เนี่ยแบ็กซ้ายของบราซิลมีปัญหาเหมือนเดิมนะครับ อีกหนึ่งรายที่ยังมีการบาดเจ็บอยู่แล้วก็คาดว่าน่าจะถอนตัวไปแล้วก็จะเป็นแกเบรียลเคซุสนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าตีเต้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาริซอนเบเกอร์แนวรับสี่คนนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยวันนี้ก็คาดว่าจะใช้ดานิโลนะครับที่โยกจากแบ็คขวานะฮะมาเล่นแบ็คซ้ายแทนอเล็กเตเลสกับอเล็กซานโดนะครับโดยที่แบ็คขวาวันนี้ครับก็เช่นเดิมนะจะขยับเอแดมิลิเตาเนี่ยมาประจำการทางฝั่งขวานะครับคู่เสนาวันนี้ก็ยังคงจะเป็นมาควินยอสจะลงเล่นคู่กับติอาโกซิลวานะครับกลางรับครับวันนี้คาดว่าจะเป็นกาเซมิโร่เล่นคู่กับลูคัสปาเกต้านะครับส่วนสามในลูกวันนี้ก็จะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์เนย์มาร์แล้วก็ลาฟินยานะครับหน้าเป้าวันนี้คาดว่าจะวางลิชาลิซอนจะลงลาตาข่ายในวันนี้ซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่บราซิลต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับราคานะตอนนี้นะครับยังคงเป็นบราซิลต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งบราซิลราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับส่วนถ้าเราไปลองฝั่งโครเอเชียราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด นะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับก็แน่นอนนะอย่างที่บอกครับทั้งสองทีมผ่านเข้ามาเล่นในรอบนี้เนี่ยถือว่าทั้งสองทีมไม่ฟลุกเลยนะนะครับโครเอเชียนะถึงแม้ว่าจะผ่านเข้ามาเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายได้ก็จริงนะแต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับโครเอเชียยังมีปัญหาอยู่หนึ่งจุดก็จะเป็นปัญหาในแดนหน้านะครับจะมีอยู่หนึ่งเกมในบอลโลกหนนี้เนี่ยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างแจ่มแมวแวววับเลยนะก็จะเป็นเกมที่เอาชนะแคนาดามาด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง นะครับนอกนั้นเนี่ยโครเอเชียก็หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่รวมไปถึงเกมรุกของโครเอเชียก็ถ้าไม่นับเกมที่ สี่หนึ่ง นะโครเอเชียกดได้แค่หนึ่งเม็ดจากสามเกมนะครับการเล่นเกมรุกของโครเอเชียณตอนนี้นะนะครับนั่นก็บ่งบอกถึงว่าเกมรุกของโครเอเชียในชุดนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าฝักเข้าฟอร์มกันเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งทีมชาติบราซิลนะฮะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าบราซิลเนี่ยมีเกมที่ไหลลื่นเกมรุกนี่เรียกได้ว่าน่ากลัวในทุกตำแหน่งเลยนะถึงแม้ว่าบราซิลชุดนี้จะใช้โอกาสเปลืองก็ตามนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยผมมองว่าเกมรุกของบราซิลดูดีนะนะครับทีนี้ต้องไปวัดกันที่ความเฉียบคมกับความเหนียวแน่นของทั้งสองทีมว่าทีมไหนนะครับจะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปนะครับซึ่งคู่นี้จากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นบราซิลต่ออยู่ที่ราคาลูกควบนะครับ ถ้ามุมมองผมนะจากภาพรวมทั้งศักยภาพผู้เล่นเทียบกันแบบตัวต่อตัวปอนต่อปอนนะฮะแน่นอนครับนักเตะฝั่งบราซิลเนี่ยเทคนิคดีกว่านะแต่ว่าทีมชาติโครเอเชียชุดนี้ครับก็มีดีที่เกมรับรวมไปถึงวินัยในการเล่นนะครับโครเอเชียชุดนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีวินัยสูงมากนะครับฉะนั้นคู่นี้นะส่วนตัวผมยังชอบฝั่งตราหมากรุกฝั่งโครเอเชียนะฮะเนื่องจากวันนี้เรทเปิดมาเป็นบราซิลต่อที่ลูกควบผมมองว่ามันแพงไปนิดนึงนะนะครับ เชื่อว่าเกมนี้เนี่ยถ้าบราซิลจะชนะใน เก้าสิบ นาที ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยบราซิลอาจจะชนะไม่ขาด แต่ลึกๆแล้วครับผมยังมองว่าศักยภาพของโครเอเชียชุดนี้น่าจะมายันเสมอได้ โดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าคู่นี้ครับจะจบกันที่สกอร์ถ้าเสมอนะฮะ หนึ่งหนึ่ง หรือว่าถ้าบราซิลจะชนะนะครับจะเฉือนชนะไปที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับศึกฟุตบอลโลกในรอบแปดทีมก็จะเป็นคู่ระหว่างอัศวินสีส้มทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะเจอกับทัพฟ้าขาว ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามลูซาอิลสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด นะครับเรามาดู Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับซึ่งทั้งสองทีมนี้นะครับเคยเจอกันอยู่สองครั้งนะฮะเป็นฟุตบอลโลกทั้งสองครั้งเลยนะครับนับแค่สองครั้งที่ใกล้เคียงกับชุดปัจจุบันนี้นะนะครับก็จะเป็นปี สองพันหก นะครับเกมฟุตบอลโลกในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ แล้วก็มาถึงปี สองพันสิบสี่ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่คู่นี้จบที่ผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเนเธอร์แลนด์นะฮะเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ในรอบห้าเกมที่ผ่านมานะครับเนเธอร์แลนด์ไม่เคยแพ้ใครนะเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เนเธอร์แลนด์ครับเอาชนะสหรัฐอเมริกาไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งส่วนฝั่งอาร์เจนตินาฟอร์มห้านัดหลังสุดอาร์เจนตินาชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่อาร์เจนตินาเอาชนะออสเตรเลียไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งและเรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเนเธอร์แลนด์ภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ฟอลเกานะครับเนเธอร์แลนด์วันนี้ก็ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดเรียกได้ว่าวันนี้เนเธอร์แลนด์ full team ครับโดยที่วันนี้ครับอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์จะมาในระบบ สามสี่หนึ่งสอง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอันเดียนอปเพิร์ตนะครับ แนวรับสามคนวันนี้คาดว่าจะเป็นจูเลียนเทมเบอร์เวอร์จิลฟันไดและก็เนธานอาเก้นะครับตรงกลางสี่คนเนี่ยริมเส้นฝั่งขวาก็จะเป็นเดนเซลดูฟี่ฝั่งซ้ายคาดว่าจะใช้ดารีบินนะครับคู่ตรงกลางก็จะเป็นฟิงกี้เดยองจะลงเล่นคู่กับมาเชนเดลูนนะครับ playmaker วันนี้ครับก็ยังคงจะใช้ดาวิคลาเซนนะครับส่วนคู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นเมมฟิสเดปายจะลงเล่นคู่กับโคดี้กักโปนะครับส่วนฝั่งทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาภายใต้การคุมทีมของลีโอเนลสกาโลนีนะครับอาร์เจนตินาก็จะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สองรายนะครับก็จะเป็นโรดิโกเดปอลกับอาริกาโนโกเมสนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าสกาโลนีจะวางระบบ สี่สามหนึ่งสอง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอมิเลียโนมาร์ติเนสแนวรับสี่คนครับฝั่งขวาคาดว่าจะเป็นนาเอลโมลิน่าฝั่งซ้ายก็จะใช้มาคอสอากุนยานะครับคู่เซนฮาฟวันนี้ก็จะเป็นนิโคลัสโอตาเมนดี้จะลงเล่นคู่กับคริสเตียนโรเมโรนะครับตรงกลางสามคนวันนี้คาดว่าจะใช้เอนโซเฟอร์นันเดสเรโนเปเรเดสแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิเตอร์นะครับ playmaker วันนี้คาดว่าจะเป็นลีโอเนลเมสซี่ส่วนคู่หน้าวันนี้ครับก็จะใช้อังเคลเดมาเรียจะลงเล่นคู่กับคูเลียนอาวาเลสนะครับซึ่งเน็ตราคาคู่นี้เป็นทีมชาติอาร์เจนตินาต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับราคาณปัจจุบันตอนนี้เป็นอาร์เจนตินาต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งอาร์เจนราคาน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุด จุดเก้าสาม แต่ว่าถ้าไปลองฝั่งเนเธอร์แลนด์ราคาน้ำเจอที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับคู่นี้ก็น่าสนใจนะทั้งราคาแล้วก็เรทอัตราสูงต่ำนะครับเรทอัตราสูงต่ำวันนี้เปิดมาเพียงแค่สองลูกเพียงเท่านั้นนะนะครับซึ่งคู่นี้นะครับจากภาพรวมของทั้งสองทีมนะเริ่มจากฟอร์มการเล่นในบอลโลกครั้งนี้นะครับฝั่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยเล่นบอลโลกไปแล้วสี่เกมนะฮะชนะไปสามแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดีเยี่ยมมากๆของเนเธอร์แลนด์เลยนะซึ่งเนเธอร์แลนด์นะครับเล่นไปแล้วสี่นัดในบอลโลกครั้งนี้นะกดได้ถึงแปดประตูก็เรียกได้ว่าเกมรุกของเนเธอร์แลนด์ชุดนี้แต่ละคนถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆนะครับส่วนฝั่งอาร์เจนติน่านะครับถ้านับแค่บอลโลกหนนี้เนี่ยอาร์เจนติน่าเล่นไปแล้วสี่เกมชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเรียกได้ว่าเกมแรกเนี่ยเป็นอาร์เจนติน่าช็อกโลกนะฮะแพ้กับซาอุไป สองหนึ่ง ส่วนสี่เกมหลังสุดของอาร์เจนติน่าในบอลโลกครั้งนี้นะครับอาร์เจนติน่ายิงได้เจ็ดประตูก็เรียกได้ว่าเป็นอาร์เจนติน่าในช่วงหลังเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับถ้าเทียบกันในของ line up ของทั้งสองทีมนะเริ่มจากฝั่งเนเธอร์แลนด์นักเตะที่น่าจับตามองหรือว่านักเตะที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นก็จะเป็นโคดี้กักโปที่ลงเล่นไปแล้วสี่นัดยิงไปสามประตูส่วนฝั่งอาร์เจนติน่าก็ยังคงเป็นเมสซี่เช่นเดิมนะนะครับในรายการนี้เนี่ยเมสซี่เล่นดีสุดละรวมไปถึงค่าสถิติเนี่ยอยู่ที่เมสซี่เลยนะครับซึ่งรายการนี้เมสซี่ลงเล่นไปแล้วสี่นัดแอสซิสต์ไปหนึ่งแล้วก็ยิงได้สามประตูถือว่า เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เมสซี่กลับมาโชว์ผลงานได้ดีเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยจากกำแพงที่ตั้งไว้นะฮะเป็นอาร์เจนติน่าต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะภาพรวมผมมองว่าทั้งสองทีมนะฮะสูสีกันเป็นอย่างมากแต่ว่าเป็นฝั่งอาร์เจนติน่าจะได้เปรียบก็ตรงที่ยังมีเมสซี่ลงเล่นในเกมนี้แล้วก็เป็นเมสซี่นี่แหละฮะที่จะสร้างความปั่นป่วนให้กับเนเธอร์แลนด์ชุดนี้เลยก็ว่าได้นะครับและคู่นี้นะผมมองไปที่ทีมอัศวินสีส้มทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะคาดว่าวันนี้เนี่ยเนเธอร์แลนด์จะยันเสมอกับอาร์เจนตินาในเก้าสิบนาทีได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสองคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ครับทั้งสองคู่นี้เนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ซึ่งทั้งสองคู่นี้เนี่ยผมจะมาสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกนะฮะก็จะเป็นโครเอเชียกับทีมชาติบราซิลคู่นี้เนี่ยผมมองไปที่โครเอเชียนะนะครับเรทเปิดมาเป็นบราซิลต่อที่ราคาลูกควบเนี่ยผมมองว่ามันแพงไปนิดซึ่งเกมเนี่ยผมอ่านว่าถ้าบราซิลจะชนะนะครับบราซิลอาจจะชนะแบบเฉียดฉิวหรือว่าเฉือนๆนะครับฉะนั้นคู่แรกนี้เนี่ยผมขอลองไปที่โครเอเชียคู่ที่สองครับเนเธอร์แลนด์กับอาร์เจนตินานะครับซึ่งแน่นอนครับคู่นี้ภาพรวมต่างๆของทั้งสองทีมถือว่าสูสีกันเป็นอย่างมากเลยนะครับและคู่นี้เนี่ยผมเน้นเป็นพิเศษเลยนะนะครับและจากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นอาร์เจนต่อที่ปปเนี่ยคู่นี้เนี่ยผมขอรองไปที่เนเธอร์แลนด์คาดว่าวันนี้เนเธอร์แลนด์น่าจะมาสู้ได้นะครับซึ่งคู่นี้นะครับผมจะย้ำอีกครั้งว่าคู่นี้ผมเน้นเป็นพิเศษนะนะครับก็ยังไงก็ฝาก add ไลน์ผมไว้นะเพื่อที่จะรอเช็คอีกครั้งนะว่าทั้งข้อมูล line up หรือแม้กระทั่งราคาไหลเนี่ยมันจะไหลไปทางไหนนะครับซึ่งคู่นี้ผมจะไปกดที่ไลน์นะก็ add ไลน์ผมไว้ได้เลยนะนะครับนอกจากบอลเต็งก็จะมีชุดสเต็ปที่ผมพร้อมส่งให้เพื่อนๆในที่เก่าเวลาเดิมของทุกๆวันเลยนะนะครับซึ่งถ้าใครที่ยังไม่เคย add ผมไว้เนี่ยก็สามารถ add กันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code สแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อสอบถามทัศนะตัวทีเด็ด วี วี พี หรือว่า บอลสเต็ปกันได้นะครับแต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมจ๊อดบอลเด็ดน่าลงทุนก็จะฝากช่องทางการติดตามนะครับก็นี่แหละฮะนอกจากที่ไลน์เมื่อสักครู่นะครับก็จะมีที่ YouTube ช่องนี้เลยนะดูบอลหลังบ้านนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางผู้ประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่งได้สำหรับวันนี้ผมจอต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ